พยายรุ่นได้ไลน์วะ โอ้วันนี้ก็มี ชาวบ้านมาเอาหญ้าเยอะมากๆเลยนะครับ พี่แซมก็ คิ้วตุ้ยๆอยู่ ใครจะไม่อยากได้ใช่ไหม สับปะรดก็ ไปส่ง ฝั่งนู้น ไปร้ายจะไปเขาไปร้าย เออ
เทวดาคิดถึงนะ
ขู่แซมก่อน
Happy birthday
to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday เฮ้ยเขานอนเขาอยากกลับบ้านวะมึงไอ้เด็กเขานอนนี่วะ อ๋อ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ หัว ตัวไปเอายา หลัง เก้าอี้สีน้ำเงินมาให้ผมบอกแซมจาก2-3 มัดมันไปอยู่นี่ บอกได้เอาบัวเอามาหลอดเลยทางหนา
อ๋อเอาบัวมาเลยป่ะ
ไม่เอา ไอ เออ มานี่ไหม อันนี้ แต่บัวจะออกเดิน
เอาบัวจะออกเดินด้วย
เออ
โอเค อ่ะ ย่า รอบที่เท่าไหร่คนละมัดเหรอนี่ อ่ะคนละมัดคนละมัดรอบที่หนึ่งโอ้แจก
ไม่ ไหนคุณบอกจะให้คนโยนสับปะรดไง
เหลือให้เขาอยู่
เขาอันนี้ไหมล่ะอันนี้ด้วยไหม
พอดีแหละ ถ้าเอาไปก็เหลือพอดีแหละคนละมัดคนละมัดพอดีแล้วก็ให้คนโยนสับปะรด
เวลาอย่าแย่งพี่แซมนะลูก โอ้คนนี้ได้เยอะนะวันนี้นี่ ทั้งเช้าทั้งบ่ายทั้งเย็น
เอาไว้ให้คนโยนสับปะรด ตุลาหมดหรือยัง
เวลาเหลือมันแก้ว เวลา เชิญถ่ายก่อนถ่ายไปน้ำกัน Happy birthday ก่อนหลอดช่อง ลำพูนอ่ะ แล้วไอ้นั่นอ๋อไอ้อาร์ตมันไปส่งของดีกว่า รถไม่พอ โอ้โห รถผมก็ไป ขับรถก็อยู่ฝั่งนี้ หยอกอะไรกัน พี่บัวมาแล้ว
เดี๋ยวใครไปทางบ้านพี่เหลินบ้าง
อายมดิ อายมดิ
ไหนพี่เหลิน เราไปทางบ้านพี่เหลินก่อน
หนักสิ
ไอ้นะครับไปส่งก็ได้บ้านพี่เหลิน บ้านพี่เหลินนะต้องบุญเด้อ บ้านไอเอ็ม ถามไอเอ็มเด้อพี่เหลินเด้อของพี่เหลิน นี่กองเนี่ยกองเนี่ยของพี่เหลิน
เออ เออ สั่งตรงมั่นเลยพี่น้อง
ลอดท้องช้างให้หน่อยควานเสือ ครับลอดท้องช้าง
มาผมถือให้
นะฮะ FC ที่มีวันคล้ายวันเกิดในวันนี้แล้วก็คุณแม่ลุงกลางนะครับสาธุเด้อขอให้เฮงๆปังๆมา ด้วยนะครับ
อันนี้หน้าที่ของหล่อเล็ก
เฮงๆปังๆมันมาด้วยที่จะความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงที่สิ่งใดขอให้สมมุ่งมาปรารถนาอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยอย่าจนอย่าตายขอพ้นขอเงินขอไทย ข้ารักษาเทวดาคุ้มครองพี่น้องถามหาเด้อสาธุ
สาธุครับ
มานี่มานี่มานี่เดี๋ยวมา
ไม่ใครจะดูแซม
บอกว่ายกคลิปนี่แม่
อ๋อจบคลิปใช่ไหม หัวถ่ายด้วยเดี๋ยวไปย่างน้ำกัน ถ่ายก่อน
เดี๋ยว มาฟังนี่ก่อน อะไรปัจจัย อ่ะ ครับ ก็ขอบพระคุณ FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามก็ขอให้ได้กลับคืนไป100 เท่าพันเท่าแสนเท่าหมื่นเท่าล้านเท่านะฮะ คิดสิ่งใดขอให้สมมุ่งมา่ปรารถนาเด้อพี่น้องตึกรางวัลลอตเตอรี่ทีหนึ่งสุดท้ายนี้นะครับ ต้องขอกล่าวคำว่าถึงม้าจะเร็วแค่ไหนก็แพ้ลาเพราะ
ลาไปก่อน
สวัสดีครับ